เสนอตอน 3 ผีในตำนานของอินโด 1. โพคองหรือผีปัวจง ผีปัวจงนั้นถือเป็นตำนานเกี่ยวกับภูตผีวิญญาณ ที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก ในประเทศอินโดนีเซีย มันเลยถูกนำมาสร้างเป็นภาพยนตร์สยองขวัญ ออกฉายตามสถานีโทรทัศน์ตลอดมา แถมยังมีคนทำคลิปผี ส่งเข้าไปในรายการโทรทัศน์แนวลึกลับกันมากมายด้วย ชาวมาลายูมีความเชื่อว่า เมื่อคนเราตายไปแล้ว วิญญาณจะยังคงติดอยู่ในกายเนื้อเดิม เป็นเวลา 46.3 วัน ไม่แน่ใจว่าคืออะไร ก่อนที่ดวงวิญญาณจะเดินทางต่อไปยังภพภูมิหน้า โดยการทำพิธีศพของชาวบ้าน เขาก็จะนำร่างมาห่อกับผ้าดิบ หรือผ้าลินินสีขาวที่เรียกว่า โดยจะห่อศพทั้งตัวตั้งแต่ศีรษะ ไล่มาจนถึงปลายเท้า มีการมัดอย่างแน่นหนา โดยเฉพาะ3จุดหลักๆ ได้แก่ศีรษะลำคอ และปลายเท้า เพื่อกันไม่ให้วิญญาณของผู้ตายหลุดลอยไปก่อนเวลาอันสมควร แต่ถ้าหากผู้มัดมัดแน่นจนเกินไป จนเชือกไม่คลายตัว เมื่อครบเวลา 46.3 วันแล้วล่ะก็ ศพนั้นก็จะกลายเป็นผีโพคอง กระโดดขึ้นมาจากหลุมฝังศพ ออกอาละวาดผู้คนไปทั่ว และเมื่อถูกมัดทั้งตัวอย่างแน่นหนาขนาดนั้น เลยทำให้ผีโพคองต้องใช้วิธีการกระโดดแทน ทั้งหมดนี้ก็เพียงเพื่อมองหาใครสักคน ที่จะช่วยเหลือมันให้พ้นจากสภาพอันน่าทุกขเวทนานี้ได้ 2. กุนติลานัก กุนติลานัก เป็นผีสุดเฮี้ยนระดับตำนาน ตามความเชื่อของประเทศอินโดนีเซีย ซึ่งเกิดจากสาวสวย ที่ตายระหว่างตั้งครรภ์ กุนติลานักมักจะอาศัยอยู่ในต้นกล้วยเหมือนกับผีตานีของบ้านเรา ใส่ชุดคลุมยาวสีขาว ผมยาวปิดหน้าผิวสีขาวซีด เมื่อใดที่มีเสียงร้องไห้เบาๆ หรือเสียงสุนัขครางแสดงว่า ผีกุนติลานักเริ่มเข้ามาอยู่ใกล้ๆคุณแล้ว และถ้าหากได้ยินเสียงเด็กทารกร้องไห้เสียงดัง หรือสุนัขหอนโดยไม่มีสาเหตุ หมายถึงผีกุนติลานักได้เข้ามาในอาณาเขตบ้านของคุณแล้ว สิ่งที่น่าสะพรึงกลัวที่สุดก็คือ ผีกุนติลานักนั้นชื่นชอบการควักลำไส้เป็นที่สุด ด้วยความที่เธอมีเล็บยาวแหลมคม ถ้าใครโชคร้ายบังเอิญไปสบตากับผีรายนี้ ก็จะโดนควักลูกตาออกไปกิน แถมยังโดนดูดสมองออกไปด้วย ยิ่งถ้าเหยื่อเป็นผู้ชาย จะแถมด้วยการทำร้ายอวัยวะเพศอย่างโหดร้ายเข้าไปอีก บางความเชื่อเล่าว่า กุนติลานักจะเลือกเหยื่อของเธอ จากกลิ่นเสื้อผ้าที่ตากเอาไว้ ชาวอินโดนีเซีย จึงมักจะไม่ยอมตากเสื้อเอาไว้นอกบ้านในเวลากลางคืนอย่างเด็ดขาด โดยปกติผีตัวนี้มักจะชอบยืนรอเหยื่อให้เข้ามาติดกับเองมากกว่า แต่เนื่องจากกุนติลานักมักอาศัยอยู่ในต้นกล้วย วิธีกำจัดวิญญาณก็คือโค่นต้นกล้วยที่น่าสงสัยทิ้ง ซึ่งต้นกล้วยที่มีกุนตีลานักอาศัยนั้น จะมีอาการแคระแกน ไม่ออกดอกออกผลอย่างที่ควร การทำลายต้นกล้วยที่ถูกสิง ก็จะเหมือนกับการทำลายวิญญาณของกุนตีลานักไปด้วย ซึ่งนั่นคือวิธีการที่ชาวบ้านเชื่อว่า จะไม่ถูกเธอคอยตามหลอกหลอนสั่นประสาทอีกตลอดไป 3. กันดารุวาเกนรูโว เป็นผีผู้ชายที่รูปร่างสูงใหญ่ขนดก ฟันแหลมคมรูปร่างคล้ายลิง โดยจะชอบออกมาหลอกหลอนชอบแกล้งมนุษย์ โดยเฉพาะผู้หญิงและเด็กในเวลากลางคืน และชอบที่จะลูบก้นผู้หญิง ลูบไล้ร่างกายของผู้หญิงเมื่อเธอหลับ มักจะล่อหลอกผู้หญิงด้วยเสียงที่ไพเราะ แต่หากผู้หญิงหลงเชื่อและเข้าใกล้แล้ว มันจะฆ่าผู้หญิงทันที หากชอบคลิปของเรา กดติดตามไว้ รอตอนต่อไปได้เลย